เห็ดซางเบลเลอร์เลยครับ สวัสดีครับผมคุณผู้ชมช่อง Me ซะป๊ะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้เข้าป่าเช่นเคยครับผมสองคลิปที่แล้วเราทำอาหารอยู่แต่ที่บ้านเนาะคลิปนี้เราก็เลยเดินทางเข้าป่ามานะครับผมคิดว่าช่วงเนี้ยมันเป็นฤดูของเห็ดซางนะครับผมความจริงเห็ดซางมันนำไปทำได้หลายเมนูมากนะครับเพราะฉะนั้นวันเนี้ยเราจะเข้าป่ามาเนี่ยเพื่อจะมาหาวัตถุดิบในการทำอาหารแล้วก็จะทำเมนูที่เรายังไม่เคยเอาเห็ดซางมาทำนะครับไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมการเข้าป่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังครับเพราะว่าสภาพอากาศมันไม่แน่นอนนะครับบางทีตอนเช้าๆเนี่ยแดดจ้าเลยนะครับแต่พอช่วงบ่ายๆหรือว่าสายๆมาฝนตกก็มีนะครับผมเนาะวันนี้เรามาอยู่กลางลำห้วยเลยนะครับผมแต่ก็มีข้อดีอย่างก็คือมันทำให้สภาพอากาศนั้นเย็นสบายนะครับผมอยู่ในป่าในเขาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับว่าเราจะไปเจออะไรกันบ้างไปเลยครับเจอแล้วครับคุณผู้ชมเห็ดซางครับ นี่ไง นี่ครับคุณผู้ชม ส่วนใหญ่มันแก่นะครับเนาะ แล้วก็บางส่วนก็เน่าไปแล้วครับแต่ว่ามันเป็นยังครับ เราก็คัดเอาที่มันสามารถเอาไปกินได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับผมเห็ดซาง อันนั้นเห็นใหญ่ๆอันยังมาแก่นะครับลองจับดูแล้วตะกี้โอเคอยู่ได้อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่นะจ๊ะ เห็ดซางเบลเลอร์เลยครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับผม ดูนี่ครับดงเห็ดซางชัดๆเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหมากมายก่ายกองครับเต็มหน้ากล้องเลยครับคุณผู้ชมเห็นก่อนเดี๋ยวผมจะไปแพนใกล้ๆให้ดูนะครับ ดูครับคุณผู้ชม เห็ดซางทั้งนั้นเลยครับผม เยอะแยะมากมายครับ ดูครับ นี่นะครับ แพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับผมดู โอ้แก่ไปเยอะเหมือนกันนะครับ ดูนี่ครับคุณผู้ชมเยอะแยะเลยครับ ถ้าเรามาตั้งแต่ตะวานี่รับรองครับว่าได้ทั้งหมดแน่นอนครับแต่ก็บ่เป็นอย่างนะครับปล่อยให้เป็นไปตามวัฏจักรครับผม อันไหนที่เน่าที่ยุบไปเราก็ปล่อยให้มันเป็นเชื้อในปีต่อๆไปนะครับผม เยอะมากเลยครับแต่เราจะคัดเอาไปเฉพาะอันอ่อนๆนะครับคุณผู้ชม นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อุ้ยเยอะมากเลยครับ โอ้นี่ก็มี นี่ครับผม อันนี้ยังไหวอยู่นะครับ เจออีกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้นี่ก็แม่นนะครับเนี่ย แต่ว่ามันแก่ไปแล้วครับ โอ้เพียบเลยครับ นี่ครับผม ตัดตีนมันออกนะครับ นี่ครับ อันนี้แก่แล้วครับ เห็ดกลุ่มนี้นี่ดอกสวยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า ดูลักษณะแล้วค่อนข้างจะแก่ไปนิดนึงถ้าเราจะเอาไปทำกินนะครับผมเนาะ เราจะบ่เอาไปนะครับปล่อยให้เพิ่นยุบไปแล้วก็เป็นเชื้อเป็นสปอร์เพื่อ เพิ่นฮ้องว่าให้อันเพิ่นขยายพันธุ์ไปในปีหน้าเรื่อยๆนะครับ ดูครับผม เต็มป่าแล้วครับผมกินบ่ไหวครับกินหมดเนี่ย เยอะเกินไปนะครับผมแก่หมดละ ดูลักษณะของต้นบุกนะครับเนาะที่เราหากินในหน้าแล้งคุณผู้ชมตอนนี้มันมีขนาดที่ใหญ่โตมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าชาวบ้านไม่นิยมกินแล้วนะครับเพราะว่า มันปลายฝนนี่เรากลัวว่ามันจะแก่เกินไปนะครับผม อันนี้เป็นร่องรอยของชาวบ้านนะครับคุณผู้ชม คิดว่าน่าจะหาหน่อไม้หรือว่าหาด้วงในหน่อไม้นะครับเนาะ แต่ดูจากความแก่ของหน่อเนี่ย คิดว่าน่าจะมาหาด้วงนะครับ มันจะมีด้วงอยู่ในหน่อไม้เนี่ยเพื่อนจะหาไปกินกันเนาะ อันนี้ดูจากลักษณะแล้วน่าจะประมาณเมื่อวานนะครับ เมื่อวานหรือวันนี้น่าจะเมื่อวานครับเพราะมันเหี่ยวๆหน่อยนึง แต่ไม่นานนะครับเนี่ยดูละนี่อีกหนึ่งจุดนะครับร่องรอยชาวบ้านมาหาหน่อไม้หรือว่ามาหาด้วงนะครับผม หลังจากที่เราได้เห็ดมาแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เราจะทำอาหารเพื่อดำรงชีวิตอยู่ในป่าในวันนี้นะครับผม สิ่งที่เราจะต้องค้นหานั่นก็คือแหล่งน้ำนะครับตอนนี้ผมก็เลยเดินลงมาในห้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีน้ำในการล้างเห็ดและ ใช้ทำอาหารนะครับผม ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก่อไฟทิ้งไว้นะครับเพื่อเราจะเตรียมทำอาหารแล้วก็เป็นการไล่ยุงไปในตัวด้วยเนาะแต่ว่าระหว่างนี้เราจะเอาเห็ดไปล้างก่อนนะครับผมไปเลยครับ อย่างที่ผมบอกในทุกๆคลิปนะครับว่า ถ้าเราหูป่านะครับเนาะ ในการเข้าป่าเนี่ยถ้าเรารู้ป่าว่าป่าไหนมันมีอย่างกินได้น่ะมันจะเป็นความพูดฮ้องว่ามันจะเป็นความได้เปรียบนะครับเวลาเราเข้าป่าเนาะเพราะฉะนั้นในการเข้าป่าแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเป็นป่าที่เราบ่เคยไปเนี่ยเราก็ต้องศึกษาข้อมูลเหี่ยก่อนนะครับผมแต่อย่างป่าที่มีสปะอยู่นี่มันคือเราดำรงชีวิตอยู่นี่ตั้งแต่ละอ่อนแล้วเนาะตั้งแต่เด็กน้อยแล้วก็เลยค่อนข้างที่เราจะทราบดีว่าในแต่ละฤดูเนี่ยมันจะมีอะไรอย่างกินนะครับผม เดี๋ยวเอาเห็ดนี่มาล้างก่อนนะครับผม การทำเตานะครับคุณผู้ชม ใช้ก้อนหินนะครับผมมันทำเป็นก้อนเส้าเนาะ3ก้อนนะครับผม เพื่อเราจะได้ตั้งหม้อที่เราจะได้ใช้ทำอาหารได้นะครับ ทำเป็นก้อนเส้าเนี่ย3ก้อน ไฟที่เราก่อไว้ตะกี้มัน หมอดไปนะครับเดี๋ยวเราจะก่อไฟใหม่ครับเพราะว่าไม้มันชื้นนะครับคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกเสมอครับว่าถ้าเราหูป่านะครับว่าป่าจุดไหนมีของกินอะไรอย่างเนี้ย เราก็สามารถเตรียมเครื่องปรุงมาจากบ้านได้สบายๆครับ แต่ถ้าการไปหาทำมาหากินอย่างเนี้ย คนภาคเหนือเพิ่นจะถือกันครับเนาะว่าการเตรียมอย่างต่างๆนะครับเตรียมเครื่องปรุงอะไรอย่างมาเนี่ยมันจะแก่นนะครับผมรู้ว่าภาคกลางว่าแก่นนี่มันฮ้องว่าอย่างเนาะ ก็คือว่ามันหาบ่ได้อะครับเนาะถ้าเตรียมเครื่องปรุงมาก่อนมันจะฟ้าวอย่างเงี้ยครับเนาะ แต่อันนี้คือว่าเราหูป่าอยู่แล้วก็บ่มีปัญหาอย่างครับผม หลังจากที่เราเตรียมน้ำไว้นะครับคุณผู้ชมพอน้ำเดือดเนี่ยเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับผม ส่วนที่มันเป็นหากนี่เราจะตัดแล้วก็เอาปักไว้ที่ในป่านี่นะครับเพื่อมันจะเจริญเติบโตต่อไปเนาะ นี่นะครับคุณผู้ชม ส่วนนี้เราจะเอาไปเสียบไว้เพื่อมันจะเจริญเติบโตต่อไปนะครับ พอน้ำเดือดไปสักพักแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมเราควรจะตักเอาตะไคร้ออกนะครับเพราะว่า ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย มันจะมีกลิ่นตะไคร้เยอะเกินมันจะทำให้แกงของเรานี่เหม็นตะไคร้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตักออกก่อนครับ จากนั้นก็เอาเห็ดใส่ไปเลยนะครับคุณผู้ชม เห็ดนี่เราจะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับเพราะว่ามันจะสะดวกในการรับประทานนะครับผม คุณผู้ชมได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ครับ ตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำนะครับ อยู่เหนือศีรษะของเขานะครับผม ถ้าแบบเป็นของป่าไม้ก็น่าจะเป็นของทหารครับ คุณผู้ชมครับผมถ้าน้ำมันเดือดแล้วก็รอเห็ดมันสุกนะครับเราลองจิ้มพอเห็ดกันเนาะ เห็ดมันสุกแล้วนะครับ เรายกลงเลยนะครับไม่ต้องปรุงบนนี้เนาะยกลงไปข้างล่างเดี๋ยวไปปรุงข้างล่างเอาครับ ครับคุณผู้ชมหลังจากที่ เรายกหม้อเห็ดลงมาแล้วนะครับหั่นผักแพรวหรือว่าผักไผ่ใส่ลงไปครับผม จากนั้นหั่นหอมด้วนหรือว่าสะระแหน่แล้วก็ใส่ลงไปนะครับคุณผู้ชม ต่อไปก็หอมหัวแดงครับหั่นใส่เลย ต้นหอมผักชีนะครับหั่นลงไป เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ ต่อไปพริกลาบสำเร็จนะครับคุณผู้ชมที่ผมใช้พริกลาบสำเร็จก็เพราะว่ามันมีเครื่องเทศต่างๆเนาะบักแควนเม็ดผักชีต่างๆอยู่แล้วนะครับผม หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชม น่ากินหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวไปกินต้มยำเห็ดพริกลาบกันเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมต้มยำเห็ดซางพริกลาบของเขานะครับ นี่จะลองจิ้มดูก่อนว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรผมยังไม่ได้จิ้มเลยนะครับ ถ้าไผ่ชอบเปรี้ยวเนาะก็เราก็สามารถเติมมะนาวไปได้นะครับผมแต่วันนี้ผมไม่ได้เอามะนาวมาครับผม หอม โอ้โห หอมพริกหอมเครื่องเทศครับ หอมเครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรต่างๆเนาะ ผักแพรวหรือว่าผักไผ่เนาะ แล้วก็มี เดี๋ยว สะระแหน่หรือว่าหอมดวนนะครับหอมมากๆเลย แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ารสสัมผัสของเห็ดซางเนี่ยมันจะมีความนึบๆเนาะ จะมีความนึบๆน้อยๆนะทำให้เวลาเราเคี้ยวนะมันจะมีรสสัมผัสที่ดีนะครับ หอมมากเลยครับอร่อยมากเลย ก็มีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนี่แหละครับวิถีชีวิตของคนชนบทเนาะ บางทีเข้าป่าเข้าอะไรอย่างก็เราก็สามารถหาของกินได้ตามป่านะครับ บางทีถ้าเราฮู้แหล่งอยู่แล้วว่า เราเข้าป่าในฤดูนี้เนี่ย เราจะได้อะไรอย่างเป็นของกินนะเราก็เตรียมเครื่องปรุงมาเลยนะครับผมรับรองไม่มีพลาดนะครับแต่ก็อยู่ที่ฝีมือเหมือนกันเนอะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของเรามาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งสำหรับคนที่ยังบ่เคยกดนะครับผม ถ้าหากมีข้อเสนอแนะอะไรอย่างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ